กุ้ง เข้ากันคักเมนูนี่
สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ พริกกระเทียมตำรวมกัน กุ้ง หมูสับ วุ้นเส้นต้นสนไม่ฟอกสีเป็นสีธรรมชาติจากถั่วเขียวค่ะ วันนี้ใช้ผักหวานบ้านนะจ๊ะ ยอดอวบๆเลย เจียวพริกกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะคะ บัดนี้ก็ตามด้วยหมูสับจ้า หมูสับและกุ้ง คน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 ให้กุ้งเริ่มสุกไม่ต้องสุกมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็คีบกุ้งออก กุ้งจะได้ไม่หดเยอะเกินไปนะคะ คีบออก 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 คีบออกแล้วแล้วเราก็สิมาใส่วุ้นเส้นจ้าพี่น้อง เจ้ยมักใส่วุ้นเส้นต้นสนนะคะ ไม่ฟอกสีนะ สูตรนี้หรือว่าสูตรไหนก็ช่าง เจ้ยใส่แบบแห้งลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำค่ะ น้ำก็จะเป็นน้ำเปล่า แล้วก็เติมผงปรุงรส เติมซีอิ๊วดำหวาน เติมซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ยียีให้เส้นแยกตัวกันนะคะ รอให้วุ้นเส้นสุกก็มาเติมกุ้งแล้วก็เติมผักหวาน คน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 ให้ผักหวานสุก แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้อง ง่ายๆเลยค่ะ จะเปลี่ยนจากผักหวานเป็นผักบุ้งหรือว่าเป็นผักอย่างอื่นก็ได้ตามชอบยอดฟักแม้วก็อร่อยนะคะ พร้อมแซ่บจ้า ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้จ้า
ปื๊ด ไอทวนๆ ควนหวยๆค่ะ ผัดผักหวานใส่วุ้นเส้นกุ้งสุกหมูสับ เอา กินวุ้นเส้นแทนข้าวเลยจ้ะพี่น้อง กุ้ง เข้ากันคักเมนูนี่ ถ้าใครไม่มีผักหวาน ใส่ผักบุ้งแทนก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เจ้ยเคยเฮ็ดอยู่ เส้น วุ้นเส้นต้นสนเหนียวนุ่ม เจ้ยชอบผัดแบบไม่แช่น้ำก่อน เจ๊ชอบใส่แบบแห้งๆค่ะ เน้นวุ้นเส้นกับเน้นผักค่ะ ชอบ